ธนาคารเพื่อการเกษตรและสะกรการเกษตรนะครับออกแคมเปญในเดือนมีนาคม2568เงินฝากทองพันช่างระยวัาการฝาก8เดือนนะครับออมง่ายๆดอกเบี้ยสูงนะครับสตต่อปีแล้วก็สามารถเริ่มออมได้ตั้งแต่ บุคคลธรรมดาอายุ7ปีขึ้นไปนะครับก็สามารถฝากได้นะแต่ต้องเปิดบัญชีเป็นบัญชีเจ้าของคนเดียวเท่านั้นนะครับ1คนต่อ1บัญชีนะ,ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดการฝากกดไลค์กด, like, กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเปิดฝากจนถึง31มีนาคม2568นี้ไปดูรายละเอียดกันเลยแคมเปญเงินฝาก ทองพันช่างรับดอกเบี้ยล่วงหน้าทันที2%ต่อปีนะครับผลิตภัณฑ์ฝาก8เดือนให้อัตราดอกเบี้ย2%นะครับเงื่อนไขบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่7ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและต้องเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศเปิดบัญชีนะครับเงินฝากเจ้าของคนเดียวเท่านั้นนะครับ1คนต่อ1บัญชีไม่รับเปิดบัญชีฝากร่วมฝากขั้นต่ำครั้งละ100,000บาทรวมฝากสูงสุดไม่เกิน100ล้านบาทต่อราย รับฝากเฉพาะสาขาที่เจ้าของบัญชีเท่านั้นนะครับ ปอรอนะครับลูกค้าที่มีบัญชีเงินฝากดอกเบีย้ยทันใจนะครับและเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศทร .14 และเป็นบัญชีเจ้าของคนเดียวที่มีสานะบัญชีปกตินะครับสามารถใช้สมุดเงินฝากเล่มเดิมเพื่อฝากเงินฝากทองพันช่าง8เดือนต่อได้นะครับโดยไม่ต้องเปิดบัญชีเงินฝากเล่มใหม่นะครับสามารถรับฝากได้ตั้งแต่วันนี้นะ20ธันวาคม2567ไปจนถึงสามเมีนาคม25 68เลยทีเดียวหรือธนาคารจะแจ้งการปิดการรับฝากนั่นเองนะครับก็ลองดูนะเป็นแคมเปญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับ,นะรบ,ใ,ครบใครสนใจนะครับลองดูนะขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรมาณนะที่นี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดซับสไคร์เป็นกําลังใจใด้วยนะก่อนจากกันอสังหารีวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหาก ท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้หนึ่งเล่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อสองมีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสามพยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออก เอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงค์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยสแกนค r ว o า e โค้อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับและอย่าลืมตัวสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับมาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะเดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก2นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ตต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. ม,มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมัน่น นะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ C นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงุ้นอย่างนี้นะครับจำเอาไว้ว่ามีสติอย่าลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3มศึกษาข้อมูลทาความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดดยแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูง จำเอาไว้นะครับ สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกค,คนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบ,บอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นเรามาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับบัญชีมา้าซิมมา้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ300,000บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับ2 0แสนถึง5แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุมบัญชีม้าสิม้าบัญชีอบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากคุณกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆน,นะครับผ่านช anel อสังหารีวิวนะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณน,นะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับ คำนวณอัตราดอกเบี้ยงเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด s u b s c r i b e มีเพลย์ลิสต์มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ในเพลย์ลิสต์นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ